แล้วเฟรมได้ปลาแล้วเฟรม เฟรม จริงจริง <laughs> ปลาครับปลาเอาแล้วครับ สู้สู้สู้อยู่สู้อยู่ เออปลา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  นี่นี่นี่ออกอยู่ action ออกอยู่เอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่โอ้โห ปอดโท เฟรม โอ้โห
ต้องปูนวางไป
วันนี้เราอยู่ที่หาดน้ำหนาวฝั่งสโมสร เห็นเป็นร้านอาหารเห็นไหมเป็นร้านอาหาร นั่งหยอกเหล้าหยอกเบียร์อยากกี่เข้าได้ริมทะเล <laughs> ไหนมีคนอยู่ตรงไหน
คนอยู่ตรงนู้น
โอ้เขาเอารถทหารเลือกจี๊ปไปอยู่นะคนที่ไหนลูกหุ่นไม่ใช่เหรอ หุ่นนั่นน่ะไอ้ไอ้นะชื่ออะไรวะโอลิฟเนี่ย โอ้ตรงนี้มีโขดหินฮะเอาเชิญนะครับพี่ลวิทย์เชิญได้เลยก่อนเลย โอ้ตรงนี้เขามีเอ่อ ท่อน่าจะเป็นท่อแบบว่าเอาไว้กันกระแทก เอาไว้กันสิบล้อกระแทก โอ้ฝั่งนี้ก็โอเคนะ หาดน้ำหนาวนี่มีที่ตีเหยื่อเยอะมากเลยเนาะเพื่อนเนาะ โอ้เดี๋ยวมาข้างหลังนี่ต้องมาหาน้ำหนาวด้วย โอ้โหนู่นยาวสุดนู่นเลยนะ แนวปากกาหารังงอกเลยกู ภูเขาหมูเขา มันไม่ใช่นั่นไม่ใช่ธรรมชาติหรอก เออ โอ้น้ำใสจริงๆหาดน้ำใสโอ้โหงอกเลยหมูเขาร้อนอย่างใสเลยปุ๊บเหยื่อแรกติดโค <laughs> นั่น นั่นติดจริงๆด้วยโอ้โหปากบดีเลย เฮ้อปากบดีเฟม เหยื่อแรกติดโคอ่ะ นั่นเหยื่อแรกติดโคปากบดีเฮ้ยหานี่ ตีปุ๊บติดปั๊บเจริญพรญาติโยม ไหนฮั่นน่ะอยู่ตรงไหนวะ อ๋อโอเคเดินเลาะข้างบน เดี๋ยวพ่อไปกู้เหยื่อก่อนเด้อ พ่อไปอยู่กับอาจารย์กู้ก่อนเด้อ โอ้โหเจ้าจอด เอาตีกิ่งไม้อีก โอ้โห แต่ดีนะว่า ผมตีชิดข้างฝั่งนะ ถ้าตีไปกลางนู่นน่ะมันไม่ไปเอาแล้ว โอ้ลึกกว่านะ โอ้โหลึกหลายเมตรอยู่เด้อ ไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าสิบเซนแน่นอน <laughs> ความลึกความลึกไม่ต่ำกว่าสิบเซนแน่นอน ในฮั่นเอาลูลู โอ้ตรงนี้มันถนนเออถนนนี่ว่ะพื้นจะไม่ลื่นเหมือนตรงนู้นนะเออฮะรถมาถึงแล้วดูระบะเออ นี่ก็มีป่ะเฮ้ย ทำไมไปอยู่แถวนี้ไงอย่าให้มาแถวนี้ไง เอาเด้อเอากันยอกตามนี้ละ ตีไป หมุนเร็วๆเขาบอกให้หมุนเร็วๆงอกแล้วหมุนเร็วๆ ปืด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  มาถึงทะเลแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องแช่น้ำนะ อย่ายืนในน้ำอีกเนี่ยเราเปียกก่อนตุ่มนี่เดี๋ยวจึ๊กโอ้โหโอเคอยู่ อัลโลโล น้ำใสมากเลยอ่ะ โอ้โหน้ำไม่เหมือนกระจกเลย อ่ะเราจะพยายามตีไปตรงที่มันเป็นฝูงปลา เออเราตีกันได้ไงวะเด้อ เห็นปลาอะไรไม่รู้ขึ้นไม่มีเหมือนยังออกมันอ่ะ ตืดตืดตืดหมุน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  โอ้ตะวันขึ้นแล้วเด้อ ตะวันขึ้นที่ แสมสารหาดน้ำหนาว เฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรวิ่งตามมาเออวิ่งว่ะว่ายตามมา ปลาอย่างโม โอ้หาดนี้มีปลาเล็กเยอะว่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าต้องตียังไงนะนี่พูดตรงๆนี่แหละ ตีมั่วๆเนี่ย นี่มันเป็นเหยื่ออะไรก็ไม่รู้ จริงๆเรามาตกทะเลเราต้องใช้เหยื่อให้ถูกนะ อันนี้คือเหยื่อมั่วๆ อืม ผมจะลองตีไปไกลๆเนี่ยเราจะออกไปทะเล โอ้โห ไกลมากเลยดอกเนี้ย จริงๆจะตีให้มันสุดลงไปพื้นก็ไม่ได้เสียว เสียวมาติดต่อ เพราะว่าจะเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลาหมึกว่ะ ตัวขึ้นบนกะเฟม พอขึ้นบนหน้ามานะพอไม่ได้เดินนี่มาเด้อ นั่น ชวนคุยเรียบร้อยเหยื่อนี่อย่าให้ลงพื้นนะ โอ้โหจบเลย เสียสละเหยื่อชุดเนี้ย ติดแล้วติดแล้วครับทุกคน ติดแล้วครับ เออมาก็คุยกับลูกชายอยู่เมื่อกี้ เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปเลย เฮ้ยนี่อะไรวะ สายเอ็นเหรอ เอาเขาไม่ได้ใช้สายพี อีเหรอ นี่แต่ผมใช้สายพี อีแล้วเนี่ย โอ้ ไม่ไม่ลึก ระวังลื่นนะ ตอนนี้เหยื่อพ่อติดแล้วลูก หลุดมาแล้วลูก หลุดมาแล้วโอ้ได้แล้วเฟรมได้ปลาแล้วเฟรม เฟรม จริงจริง <laughs> ปลาครับปลาเอาแล้วครับเอา สู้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 อยู่ เออปลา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  นี่นี่นี่ออกอยู่ไอแคนออกอยู่เอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่โอ้โห บอดโท เฟรม โอ้โห นี่คือปลาอะไรเนี่ย โอ้โอ้ นี่ไงครับปลาธรรมชาติครับ โอ้โหนี่คือปลาทะเลตัวแรกเลยนะครับที่ผมได้ เออ หน้าตามันทำไมเป็นอย่างเงี้ย ตรงไหนเป็นหัววะ เออตรงไหนเป็นเออ เออส่วนไหนเนาะเป็นปลาเนี่ย <laughs> โอ้โหอันนี้ปลาทะเลตัวแรกของผมนะครับทุกคน มันไปกองสายเอ็นขึ้นมาครับทุกคน พี่เฟรมปะการังหรือเปล่าลูกนี่ เออใช่ปะการังนี่หว่า โอ้นี่ปะการังนะครั้งแรกที่พ่อเห็นนะนี่ อ๋อมันเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เกาะอยู่บนก้อนหินนี่ โอ้ไอ้รังก็นึกว่าปลาทะเลตัวแรกนี่ครับเนี่ย หมดใจครับหมดใจโอ้โหโอ้ย เกือบสละได้สละเหยื่อซะแล้วโอ้โหยอดมาเลยทุกคน นึกว่าผมจะได้ปลาตัวแรก ให้ตายเถอะโรบิน โอ้โห เอาหยอกต่อโอ้ตะกี้ว่าจะเปลี่ยนเป็นเหยื่อโยนะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ จะได้เปลี่ยนเป็นเหยื่อโย เปลี่ยนเป็นเหยื่อโย